ราคาจำหน่ายผมไม่ทราบนะครับ แต่ว่าลิงก์สั่งซื้อก็ผมจะทิ้งไว้ใต้ description และ pin comment พี่ๆกดเข้าไปถามเขากันเองนะครับ เพราะอันนี้เขาให้มาฟรี เพราะผมสั่งซื้อไฟฉายเขาเรื่อยๆ เขาก็เลยแถมมาให้นะครับ แต่วันนี้มาแนะนำให้ดูว่ามันใช้งานยังไง แล้วก็มันคืออะไรนะครับ นี่คือ EDC Flashlight Model V1 นะครับ V1 ความสว่างสูงสุด 400 lumens แล้วก็เป็น built-in battery นะครับ แบตฝังในใช้ USB Type-C ในการชาร์จนะครับ แล้วก็หน้าตาก็จะเป็นทรงแบบทรงยาวๆ เหมือนกระสุนอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ การใช้งานคือชื่อรุ่นคือรุ่น V1 ยี่ห้อไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับ น่าจะเป็น OEM ให้หลายยี่ห้ออยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้ Cree XP-G2 นะครับ เป็นตัว emitter แสงไกลสุดอยู่ที่ 100 เมตร อลูมิเนียมอลลอยบวกโพลีคาร์บอเนต กันน้ำที่ IPX6 นะครับ ตกกระแทกได้ที่ 1 เมตร แบตเตอรี่ Built-in 200 มิลลิแอมป์ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ USB Type-C เป็นช่องชาร์จ จะมีแสงหลักกับแสงข้างนะครับ โดยแสงหลักก็จะแบ่งเป็น Economic นะครับ เปิดได้ 720 นาที แล้วก็ Low เปิดได้ 130 70 นาที 60 นาที แล้วก็เทอร์โบนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นแสงด้านหน้านะครับ พุ่งออกด้านหน้า ก็จะเป็น 2 ลูเมน 10 ลูเมน 40 220 และ 400 ส่วนแสงด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นแสงกระจายกว้าง โดยจะมีแสงให้ใช้งานคือแสงขาว UV Red Red กระพริบนะครับ สี warm แล้วก็ Red Blue กระพริบสลับกันนะครับ กล่องจะเป็นถาดสไลด์ออกมาแบบนี้ ข้างในจะมีคู่มือแนะนำการใช้งานนะครับ มีสาย USB ให้มาเป็น USB Type-C นะครับ 1 เส้น มี O-ring spare หรือเปล่าไม่ใช่นะ อันนี้จะเป็น split ring หรือว่าห่วงพวงกุญแจนะครับ ห้อยพวงกุญแจได้ และสุดท้ายก็จะเป็นตัวไฟฉายนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีแบตเตอรี่ฝังข้างในนะครับ พร้อมใช้งาน หน้าตาเขาก็จะเป็นไฟฉายขนาดเล็กนะครับ โดยจะมีขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อยู่ประมาณนิ้วนึงนะ ประมาณนิ้วชี้นะ เหมือนนิ้วชี้นะครับ ลองเทียบดูกับนิ้วผมเนาะ ประมาณนี้นะครับ ข้อนิ้ว บางคนจะมองเหมือนเป็นรีโมททีวี รีโมท เอ้ย รีโมทประตูอะไรแบบนี้นะครับ ก็ได้เนาะนะครับผม ส่วนโครงสร้างที่ผลิตก็คือบริเวณ bezel ด้านหน้านี้จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี LED หลักอยู่ใน Optical ซึ่งตัวนี้จะใช้ Cree XP-G2 นะครับ เป็นตัวให้แสงหลัก ความสว่างสูงสุดก็คือ 700 เอ้ย ไม่ใช่ 700 แก้ไข ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 400 ลูเมนส์เลยนะครับ ส่วนของ body หลักนะครับ ที่เป็นบริเวณตัว body นี่จะเป็น PC หรือ Polycarbonate ซึ่งเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่มีความทนทานต่อการใช้งานนะครับ ทนแรงกระแทก ทนแรงกดทับ ทนความร้อน ทนความเย็น แล้วก็ยืดหยุ่นนะครับ อีกอย่างนึงก็คือมันทน UV ด้วย Switch Control อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เป็นสวิตช์ยางลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู หรือว่าเป็นหกเหลี่ยมหรือเป็นห้าเหลี่ยมก็ไม่รู้เนาะ เป็นสวิตช์ยางด้านข้างตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ Built-in ภายในเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ ความจุ 200 มิลลิแอมป์อาวนะครับ โดยฝังอยู่บริเวณด้านล่างของด้าม ตรงนี้จะมีพอร์ต USB นะครับ ขนาดเล็ก ซึ่งเปิดด้วยการดึงจุกยางนี้ออกนะครับ แต่จุกยางนี้อาจจะขาดหรือว่าหลุดในอนาคตเนาะ ก็เป็นช่อง USB Type-C นะครับ ดูแบบมินเมจะหลุดมากๆเลย จะขาดก็ต้องระวังนิดนึง ถ้าเกิดหลุดนี่ก็ไม่กันน้ำนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะมีบอกว่ามาตรฐานการกันน้ำเป็น IPX6 ก็คือ โดนฝนปล่อยๆได้นะครับ ส่วนท้ายจะเป็นช่องสำหรับใส่ห่วงหรือว่าร้อยเชือกนะครับ ห้อยกับกุญแจรถกุญแจบ้าน หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้เล็กๆนะครับ เล็กเลยแหละนะครับผม โอเค การกดเปิดปิดใช้งานและการ control นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเจ้าตัวนี้ใช้งานยังไง แล้วก็แสงเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดู ซะทีเดียวนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรพี่ๆก็ดูกันไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม ตัวของไฟฉายเนี่ยก็จะมีสวิตช์อยู่ด้านข้างนะครับ โดยการกดเปิดปิดเนี่ย กดสวิตช์ค้างนะครับ มันจะเป็นแสงเปิดระดับเดียวอยู่ที่ 400 ลูเมนนะครับ เป็นแสงขาวๆ ปล่อยมือก็คือดับเลยนะครับ กดโฮไว้ นี่เป็น single output แล้วตอนเปิดเนี่ยจะมีไฟสีเขียวขึ้น ก็คือบอกว่าแบตเตอรี่มีอยู่เยอะนะครับ ปล่อยมือเมื่อไหร่ไฟดับเลย นี่คือ 400 ลูเมน ผมจะลองดับไฟให้ดูนะครับ นี่เป็นเวลากลางวัน กดค้างก็ 400 ลูเมนก็ประมาณนี้นะครับ สว่างอยู่เนาะ นะครับ เป็น burst mode คือเปิดชั่วคราว ตัว body เนี่ยจะมีการเติมสาร glow in the dark ไปด้วยนะครับ ในเนื้อวัสดุมันก็จะเป็นลักษณะสีเขียวๆสว่างขึ้นมา เพราะว่าแสงมัน ทำหน้าที่กระจายด้านในนะครับ ถ้าโดน UV นี่คือสว่างเขียวเลย นะครับ เมื่อเปิดอยู่ตรงฝังอยู่ในเนื้อเนี่ยนะครับ กระจายอยู่ มันก็ทำให้ ตัวของไฟฉายเนี่ยมีการเรืองแสงขึ้นมาเมื่อเราเปิดใช้งานนะครับผม อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือ แสงเนี่ยนอกจากจะเป็นการเปิดชั่วคราวแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะเปิดแสงหลักด้านบนตรงนี้นะครับ ให้มันติดตลอดโดยไม่ต้องกดสวิตช์ค้างนะ ก็กด double click นะครับ หรือ double tap นะครับ เดี๋ยวนะ ลองใหม่ ติดไหม อุ้ย โทษที ตึกตึก double click โอเคครับ ส่วนถ้าเราจะเปิดไฟด้านหน้าให้มันติดตลอดนะครับ ก็กด double click นะครับ เท่าที่ผมลองกดแต่สวิตช์มันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ลองดูเนาะ คลิกคลิก นะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมาที่ระดับต่ำๆก่อนนะครับ แล้วก็ตอนติดอยู่เนี่ยจะมีไฟบอกสถานะแบตตรงนี้ด้วย นะครับ ขึ้นเป็นสีเขียวประมาณ 4 วินาทีแล้วดับไป จะปรับความสว่างก็เพียงแต่คลิกสวิตช์นะครับ แต่ละครั้งแสงก็จะมีความสว่างเพิ่มขึ้น จนถึงสุดแล้วจะวนกลับมาที่เบาอีกนะครับ low medium high แล้วก็ max นะครับ ตามนี้เลยแสงก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ การสลับจากหน้าไปข้างหรือว่าจะใช้งานไฟข้างตั้งแต่ตอนที่ปิดเลยก็กด 3 คลิกนะครับ 1 2 3 บางทีก็ไม่ติดเนาะสวิตช์มัน ติดขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นคือกดไม่ต้องเร็วมากกดคลิกคลิกคลิกนะครับ หรือว่าคลิกคลิกไฟก็จะเป็นแสงขาวติดสว่างขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นแสงกระจายอยู่รอบๆเลย เดี๋ยวผมจะลองดับไฟให้ดูนะครับ แสงก็จะเป็นเหมือนเป็นหลอดกระจายนะครับ ใช้งานเป็น โคมเทียนหรือว่าเป็นสัญญาณเตือนห้อยมันก็จะแบบ กระพริบไปกระพริบมานะครับ แล้วก็เรา tap สวิตช์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แสงก็จะเปลี่ยนเป็น white flash นะครับ สีเขียวนี่คือเป็นตัวเรืองแสงเนาะ ก็สว่างอยู่นะ เราคลิกอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะเป็น UV นะครับ UV ก็จะนิ่ง ๆ อยู่กับที่เลยนะครับ คลิกอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น red นิ่ง ๆ นะครับ ใช้เป็นไฟห้อยคอหรือว่าห้อยพวงกุญแจรถ ปั่นจักรยานหรือวิ่งก็จะแกว่งไปแกว่งมาก็จะเห็นชัดอยู่นะ เพราะว่ามันกระจายอยู่รอบๆนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น red flashing นะกระพริบเตือนนะครับแล้วคลิกอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะเป็น natural white หรือ warm light นะครับ แสงออกส้มๆ อุ่นๆ หน่อยกระจายเหมือนกัน แล้วคลิกอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น red blue flash นะครับ เหมือนเป็นไฟ แปะไว้ตั้งไว้ก็คือจะเห็นว่าเป็นเหมือนไฟกระพริบเตือนตำรวจนะครับดิดๆกระพริบอย่างเงี้ย สีก็จะแบบบางทีก็จะเป็นม่วงด้วยนะครับ เป็น red blue red blue สลับกันเร็วๆช้าๆ คลิกอีกก็จะกลับมาที่ white เหมือนเดิมนะครับ ก็คือสรุปสั้นๆก็คือ จะใช้งานแสงข้างกด 3 คลิกนะครับ จะใช้งานแสงด้านหน้ากด 2 คลิก จะใช้งานชั่วคราวกดค้างไว้นะครับ 1 2 ไปไหม 1 2 สวิตช์มัน ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะ 1 2 3 กดยากนิดนึงครับ แต่ปิดก็คือกดค้างเพื่อปิดนะครับ กดค้างเพื่อเปิดชั่วคราว กด double click นะครับ เพื่อเปิดไฟหน้า กด 1 2 3 triple click เพื่อเปิดไฟข้าง กดคลิกแต่ละครั้งเปลี่ยนโหมดทั้งไฟข้างและไฟหน้า กดค้างเพื่อปิดนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ UI มันจะงงๆหน่อยนะ แต่ผมสรุปให้แล้ว กดค้างเพื่อเปิดชั่วคราวแรงสุด กดคลิกคลิกเพื่อเปิดไฟหน้านะครับที่ระดับต่ำแล้วคลิกเพื่อปรับความสว่างวนไป แล้วกด 3 คลิก 1 2 3 เพื่อปรับมาเป็นไฟข้าง กดคลิกแต่ละครั้งก็จะเป็นการปรับไปที่แสงต่างๆ ที่เขามีให้ใช้นะครับ ค่าความสว่างต่างๆ UI อะไรเดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้ description และ pin comment แล้วกันนะ ไปอ่านเพิ่มเติมกันตรงนั้นได้นะครับ ก็เป็นไฟฉายที่แสงแบบ จะบอกว่าเป็น ปรับได้เยอะแสงมากนะครับ แล้วก็ราคาผมไม่ทราบแต่น่าจะไม่แพงหรอกเนาะก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆชอบก็ลองดูนะครับผม เผื่อว่าจะเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ แสงกระจายกว้างดี ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.